สิริรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแรกของเราก็คือการเที่ยวน้ำตก อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับผม นี่นี่นี่ดูป้ายสีขาวนี่นะ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏแล้วเรากำลังจะ checkpoint นะครับก็เข้าอุทยานที่นี่ก็คือน้ำตกกระทิงนั่นเอง ลดลง เกิดเหตุเข็มขัดสั้นนะเพื่อนๆ เนื่องจากน้ำตกกระทิงน้ำน้อยนะฮะ เขาก็เลยแนะนำให้เราไปที่น้ำตกคลองไพบูลย์ถูกปะวะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ น้ำตกนี้จะมีน้ำให้เราเล่นนะฮะ มาดูกันว่าทริปนี้เราจะเล่นน้ำตกสำเร็จ
นี่นะครับน้ำตกคลองไพบูลย์นะฮะ ปลาที่เห็นนี่คือปลาพลวงนะฮะ จะมีอยู่ทุกๆที่เลยนะฮะของน้ำตกในจังหวัดจันทบุรีนะฮะ ในอุทยานแห่งชาตินะครับผม ก็น้ำไม่มากนะฮะ นี่นะครับ ผีเสื้อนะฮะ มีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ รองเท้าตัวนี้เนี่ยสำคัญนะฮะ ถ้าใครหาซื้อได้ก็ควรจะพกไปนะฮะน้ำตกมันจะทำให้เราเดินได้แบบสะดวกขึ้นนะฮะไม่เจ็บเท้าไม่ลื่นแล้วก็
ชีวิตของแม่นะครับ สู้มาก กว่าจะมาเจอ น้ำตกน้ำตกนะฮะ ดูนะฮะ
สามารถรักษาความสะอาดของร่างกายเราได้ดีนะฮะ นี่นะฮะ ทุกจุดทุกชั้นเลยนะครับ ก็จะมีปลาพวงอยู่เต็มไปหมดแบบนี้เลย
บรรยากาศน้ำตกนะฮะ ไม่ค่อยมีน้ำนะฮะ น้ำก็จะไหลลงไปเป็นแอ่งๆแบบนี้นะฮะ ลงไปด้านนู้นเลย คนก็ไม่มีเช่นกันนะฮะ แต่ก็ได้ฟีลแบบน้ำตกคลองแตรนะฮะ ด้านหลังนี่สูงแล้วนะฮะ นู่นเลยนะครับผม ก็เงียบสงบนะฮะ ในที่สุดก็ทำสำเร็จนะครับ
เฮ้ยกับจับได้แล้ว เออไม่เด้ง แล้ว